เพลงมานี่
ไหน
เฮ้ยมันล้มอยู่เนี่ยมาตีหน่อย ตีอ่ะลงมาตีหน่อยล้มอยู่ซ้าย
ไหนอะ
ซ้ายของรถกูเห็นปะ
คุณครูเห็นปะขวามือซ้ายมือครูเลย
ตำรวจ
วิ่งไม่เอาครับวิ่งครับพอแล้วครับ
วิ่งเจอระดับเจ้าหน้าที่บุญลม
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าลืมชุบเพื่อนอย่าลืมชุบเพื่อน มันบุดลมไม่ได้หรอกมันบุดลมไม่เป็นหรอกชุบเลย
มันโง่มันโง่มันเออมันเออมันเอามันเอามันเออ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 จริงมันเออจริงมันเออจริงมันเออจริง
แล้วมันมาตายกองตัวเนี้ยมันดี
ตุ้มตามมึงมั่มซัมเบ้ไปดิโอ้โห
อ่อนมันก็คืออ่อน
เกลื่อนมันตายเกลื่อนมันตายเกลื่อนตลอดรีบชุบเพื่อนฟังตลอดรีบชุบเพื่อน
กูโดนแดงกูโดนแดงอ้าวแดงน้องบ้าแดงน้องบ้าแดงน้องบ้า
เฮ้ย
โอ้ยควายแดงทำเหี้ยอะไรสัตว์
ตำรวจชุบคนนึงตำรวจชุบคนนึงอย่ายืนดูเพื่อนอย่ายืนดูเพื่อนชุบดิชุบดิ
ชุบดิเออชุบไปชุบไป
กูชุบโดนกู ชุบโดนกู
ดูข้างในหน่อยดูข้างในข้างในโดนเยอะข้างในโดนเยอะ
พูดสวยพูดสวยจ้าพูดสวยจ้า
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
ยิงซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
อนิเมะด้วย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 
ชุบอยู่นะชุบอยู่
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนข้างในชุบเพื่อนข้างในมันชุบเพื่อนข้างในมันชุบเพื่อนข้างในตี
ชุบเสื้อขาวให้
ได้เปล่าถ้าชุบไม่ได้เดี๋ยวจะชุบให้
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเสื้อขาวชุบเอง
นัวไหนอ่ะนัวไหน
ตี
มีตำรวจบุกชั้นสองนะตอนนี้ชั้นสอง
มีคนชุบ
มีตำรวจบุกอยู่ชั้นสองคนนึง
ไปเล่นอย่านัวสามคนพอ
สาม
สามคนพอ
เอาจริงจริง
ตลอดชั้นสองบวกอยู่ต้องช่วย
ต้องช่วยต้องช่วยแล้ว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 
ชุบเสื้อขาวยางชุบโอเค ข้างในข้างในเอาเพื่อนมาได้เอา
ค่อยเล่นนะค่อยเล่นนะ
กองวางระเบิดอีกประตูนึงเลยวางระเบิดประตูอีกเลย
ประตูหน้าวางระเบิดคนวางระเบิด
วางไปเลยวางไปเลยมันซ่อมข้างในอยู่มันเสียเวลา
เอาตีเพื่อนเดินลูกซองอะตัดก็เป็นลูกซองอะลูกซองอะทิ้งเอาไปดิเป็นวงอะ
วางไปเลยวางระเบิดอีกตัวนึง
ลูกซองดิน้องลูกซองดิไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าอยู่ในหน้าบ้านอยู่ในหน้าบ้าน
จริงจริงจริงให้จริงตลอดตลอดคนนึง
วางเลยครับ
ตี
วางระเบิดให้หมดเลย
ข้างบนเหลือ6คนตำรวจ
ตลอดชั้นสอง
คน
ตลอดชั้นสองสู้อยู่ไอ้เหี้ยโคตรอื่น
ข้างบนเหลือแค่6คนคุณตำรวจ
วางระเบิดไปแล้วมันวางทับฮัลโหลใจเย็นค่อยๆวาง
เอ้ยมึงจะวางอะไรสามคนอ่ะเฮ้ยตัวอุ้มไปอุ้มไปอุ้มเข้ามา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  โอ้ย
มันต้องให้หมดหลอดก่อน
ไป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 
เพื่อนชั้นสองรัวๆแล้ว มันจะหมด
ลงรถโถมลงรถโถม
เอาเราเยอะเราเยอะเราเยอะเพื่อนเอา
ได้เคสหนึ่งแล้วได้เคสหนึ่งแล้วได้เคสหนึ่งแล้วเหมือนเห็น
ได้แล้วแล้วจุบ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 เฮ้ย
ข้างบนยังมีอีกวะพี่
ระเบิดสามลูกระเบิดสามลูกระวังระวังระวัง
เอาอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเอาตี
สองลูกไรระเบิดสองลูก
ตลาดจังหวะนี้ทำไมเราก็ตลาดจังหวะนี้ทำไมเฮ้ย
คนซ้ำตาย
ตะลัน
ทำไม
ตะลันตะลัน
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
ตะลันเล่นไร
เล่นไร
ตะลันเล่นไร
สลันอะไรสลัน
ตะลันเล่นไร ตะลัน
ชุบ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เฉยอยู่ในห้องเกือบชั่วโมงอ่ะอันนี้นครบ้านนครควายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โง่ยังควายควายไอ้เหี้ยไอ้เฉยอยู่ในบ้านเกือบชั่วโมง
ไปยิงลูกซองไป
ตี
ไปอัดไปลงรถอัดไปอัดไปฟังฟังฟังอัดเลย
ตี ตี ตีตี ตี
ครับคุณตำรวจสู้ๆครับตบเยอะ
ระวังระวังระเบิดแก๊สใต้ตีนตำรวจระเบิดแก๊สใต้ตีนตำรวจตำรวจตำรวจปากแก๊สใส่เองตำรวจ
ถอยมาหน้าประตูขวานขวาน
นครบาลออกไป
ตำรวจมึงไม่ดูเลยเหรอ
สายมือสายมือตำรวจเพื่อนโดนอยู่ในห้องเล็ก
ไม่ไหวแล้วโดนระเบิดช่วยดูด้วย
มันจะซ่อมบ้านอีกแล้วจะซ่อมบ้านอีกต้องโถมแล้วต้องโถม
มันซ่อมบ้านมันซ่อมบ้านมันซ่อมบ้าน
ชุบมัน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 ชุบ
อะไรตะลัน ตะลันอะไร
ออกไปด้วยนะ การ
ไอ้เฉยไม่กินยา
เล่นอะไรออกไปด้วยนะ กูไม่ได้ล้มกูไม่ได้ตายไม่ต้องชุบกูเฮ้ย
ตะลันมึงเล่นอะไร
เหลือศพเดียวเหลือศพเดียวเหลือศพเดียว
เขาลงมาชั้นหนึ่งเยอะคุณตำรวจชั้นหนึ่งเยอะตรงโซฟาเยอะมาก
มึงฟังดิมึงฟังดิมึงฟังหัวแกดิเหรอมึงฟังหัวแกดิมึงไม่ฟังหัวแกนะ มึงไม่ฟังหัวแกนะกูเตะหัวแกนะเว้ย
ชั้นหนึ่งเพียบเลยไอ้เหี้ย
เข้าชั้นหนึ่งพี่กอง
ได้
เลย ตีไปก็ไม่ได้อะไรไปถมเลยเข้าเลยชั้นหนึ่งอ่ะ
กูโดนยิงโดนเนี่ย
ชั้นหนึ่งขึ้นชั้นหนึ่งเลยขึ้นชั้นหนึ่งเลยขึ้นชั้นหนึ่งเลยตำรวจขึ้นชั้นหนึ่งเลยกระหลาดมันอยู่เยอะกระหลาดมันอยู่เยอะโถมชั้นหนึ่งเลยโหล
ตีกันเองมันตีกันเอง
ตาย
กลับโลกสอนอฮะ
อาคารออกไปครับเดินอาคาร
ขอโทษครับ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 
ไม่ได้หลบเลย
บอกว่าให้มึง
เย้วางระเบิด
นี่มานี่นี่
ต้อมประตูโคตรไวเลย
ก็นี่ไง สาระเล่นอะไร
มันซ่อมประตูตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มันตายแล้ว
อินเด้ง
ตาย ไม่เอาไม่เอาไม่เข้า
วางระเบิดต่อดิตำรวจวางระเบิดอย่านิ่ง
ไม่เข้า
อย่านิ่งดูได้ระวังระเบิดประตูหน้าหน่อยคนเดียวคนเดียว
อย่านิ่ง
ไม่ใครวางไม่ใครวาง
วางระเบิดใหม่หน่อยวางระเบิดใหม่หน่อยตำรวจ
บ้านท่านอย่านิ่งดูดายอ่ะ มันคนให้ควายดูเล่นน่ะ
นี่ไอ้ตำรวจเสื้อขาวนี่แม่งเดินไปบ้านแม่งเลยอ่ะ
ไปเติมเลือดแป๊บนึงนะลงรถอ่ะ
เดินเป็นบ้านแม่งเลยอ่ะ
โอ้โห สับหลังไปทีโบดิโบดิโอ้โหเองไม่ยิงมงว่าตำรวจโอ้ยหมดกันเลยหมดกันหมดกัน
ไม่รู้เปิดได้
แต่เวลา
ตายเด้งนะตายเด้งนะ
ตำรวจจริงนะ
โรเจอร์ตาย
มาแล้วมาแล้ว
กระลาโถมเยอะกระลาโถมเยอะกระลาโถมเยอะ
โอ้ยเหี้ย โอ้
ชุบเพื่อนก่อนดิ เพื่อนนอนอยู่
เพื่อนชุบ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 เพื่อนเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้มานี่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 ชุบให้ ชุบให้ชุบให้ เดี๋ยวชุบให้นะเดี๋ยวชุบให้นะตำรวจเดี๋ยวชุบให้นะชุบได้ไหมเนี่ย
ใครเติม
ชุบได้ไหมผมชุบได้ไหมเนี่ย
ลงไปช่วยลงรถหน่อย
ช่วยไว้หน่อย
วาว968 968
ลงรถหน่อยช่วยลงรถหน่อย
968โอเค
พอแล้วพอแล้วลงรถเข้ามา
ตำรวจช่วยผมมา
พี่โทษโอ้โหเชี่ยละ
ตำรวจช่วยผมหน่อยคุณตำรวจผมอยากช่วยคุณตำรวจช่วยผมหน่อยผมจะผมช่วย
แล้วชุบแล้วชุบแล้วเดี๋ยวชุบอีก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 
ตลอนานไปแล้วตลอนานไปแล้ว
เดี๋ยวชุบพี่ฝันให้เดี๋ยวชุบพี่ฝันให้ขอห่อก่อนขอห่อก่อน
ใครตาย
พี่ตีชุบพี่ฝันให้เดี๋ยวชุบพี่ฝันให้
ไอเฉยเข้าไปอีกไอเฉยเข้าไปอีกแล้วไอเฉยเข้าไปอีกแล้วไอเฉยเข้าไปอีกแล้วมึงดูไอเฉยด้วยไอเฉยตัว
ไอเฉยเข้าอีกแล้วไอเฉยเข้าอีก
ปาดเลยเข้าประตูอยู่คนนึงปาดเลยตำรวจปาดเลยพี่ฝันเฮ้ย
ไอเฉยตัวมันวาร์ปเข้าไป
ไอซ่อมไอซ่อมอยู่ไอซ่อมอยู่
พี่ฝัน
บ๊อบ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 
ไม่วาร์ปครับไม่วาร์ปไม่มีวาร์ปนะพี่ฝันพี่ฝัน
เออตื่นตื่นตื่น
พี่ฝันพี่ฝัน
ตื่น
ไอซ่อมไอซ่อม
ฝันตื่นแล้วฝันตื่นแล้วพี่ฝันตื่นพี่ฝันตื่นพี่ฝัน
ใครไปด่าเปอ่ะ พีเตอร์ช่วยชุบเพื่อนหน่อย
เปิดรถได้ไหมวาว
ไม่ได้อุ้มไป
เข้าหลัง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 เข้า
เหลือศพเดียว
ซ่อมอยู่
ไอ้เหี้ย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ไม่ต้องซ่อม
ต้องช่วยแล้วนี่
ประตูหน้าซ่อมอยู่
ห่อมันห่อเพื่อนเรา
คนนึงมาเอาปืน
มันจะห่อเพื่อนเราระวังมันจะห่อเพื่อนเรา
ไปเร็วไปเร็วเอาเพื่อนเรามาก่อน
หมอหมอไอ้เหี้ยหมอ
เองบ๊อบต้องชุบเองเว้ย
เนินไอ้บ๊อบ
หมอหมอ
ยังไม่จบยังไม่จบ
หมอเอา
ใครครับปล่อยครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามาให้หมอครับ
ไม่
เพื่อนไม่ใช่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 เพื่อนธนาคารนี่มีผู้หญิง
ปล่อยครับพี่บ๊อบปล่อยนะ
ไม่มีผู้หญิงครับใช่ครับลองฟังเสียง
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง
หมอไปหมอพี่เม้งเอาไปพี่
เราปวดหัวเลยเฮีย
เอ้ย JK อุ้มศพออกมาแล้ว
เฮ้ยตำรวจเห็นปะเนี่ยเปเนี่ยเอาดิเอาก่อนเอาก่อนอย่าให้เคสเพิ่ม
ไหนล่ะ เนี่ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่เร็วๆเออยิงไปยิงไปตำรวจเอาดิ
เอาหมอยิงผมได้ไงเนี่ย
หมอยิงอะไรมึงบ้าป่ะตำรวจยิงเออเลอะ เลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะไม่ใช่ฝัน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 ฝันหน้ามึงดิฝันพูดเดี๋ยวโอ้ไอ้นรก
เฮ้ยอย่าชมนะอย่าชมนะนครบาลนะอย่าชมนะ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
หมอเอ้า
ใครครับปล่อยครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามาให้หมอครับ
ไม่ใช่เพื่อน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 ธนาคารไม่มีผู้หญิง
ปล่อยครับพี่บ๊อบปล่อยนะ
ไม่มีผู้หญิงครับใช่ครับลองฟัง
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง
หมอไปหมอ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ลุงทอมนี่หว่าฉันรู้ว่าผู้หญิง ไว้ดีนะผมไว้ดีนะผมถือไม่ได้เดี๋ยวหาว่าเป็นหมอแก๊งอีก เฮ้ยจางคาเขาอุ้มศพใครไปหลังบ้านอ่ะดูดิตำรวจเมื่อกี้
แป๊บนึงพี่เม้งผมโฟกัสไม่ได้เลยพี่
แช็คลงดิลงดิ
ผู้หญิงไหม ผมไม่รู้ไงเอาถ้าแชทเป็นแชทเอ็ดผมกับผู้หญิงไป
หมออุ้มเพื่อนอยู่หน้าบ้านอ่ะเพื่อนโดนหอบเป
ชุดตำรวจข้างหน้าประตูตำรวจ
พี่กูเกิดแล้วพี่กูเกิด
เพื่อนเราใครตายบ้างใครตาย
แกเนี่ยแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดขึ้นมา
ตำรวจตำรวจ
ไปครับ JK ออกไปก่อนนะ JK ออกไปก่อน
ซ่อมบ้านไปซ่อมอยู่
ซ่อมอยู่พอก่อนฟังหน่อยซ่อม
ซ่อมได้อะไรอะไร
มาชุบเออไอ้จูตำรวจมาชุบเอาตำรวจเออนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
ชุบชุบพี่บุ้มขึ้น
ประตูหน้าซ่อมอยู่ครบหน่อย
ตู้บ้านไม่มี
แป๊บนึงพี่เม้งผมโฟกัสไม่ได้เลยพี่
ชุดตำรวจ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 ตำรวจอยู่ข้างในตำรวจอยู่ข้างใน
ตำรวจเข้ามาลงรถแล้วเนี่ย
แล้วใครเอารถไป
ตำรวจไม่ไหวตำรวจไม่ไหวตำรวจไม่ไหว
ใครจะไปไหววะไอ้เหี้ยมันเป็นล้าน
ทุบทุบทุบ
บ๊อบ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 
ครับพี่กดเข้าไปกดเข้าไปในโรงรถอะตำรวจเห็นปะ
ประตูหน้าซ่อมแล้วฟังหน่อย
ยิงกระตึ้มเลย
ชุบกันใหญ่เลยชุบกันใหญ่เลย
ประตูหน้าซ่อมเสร็จแล้วประตูหน้าซ่อมเสร็จแล้ว
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
ใครตายเด้ง
ทุบทุบทุบเดี๋ยวผมยิงให้ทุบไปทุบไป
อ้าวชิบหายชุบไปแล้วไม่ได้เดี๋ยวยกเลิกเดี๋ยวยกเลิกเดี๋ยวยกเลิก
แรก ทุบไป
เอาเข้าไป เฮ้ยเอา JK ข้างหน้าด้วยป่ะนะ
เฮ้ย JK อยู่อ่ะ
ใครไม่ชุบใครไม่ชุบ
ดีมาดี
ตายตำรวจตายหน้าบ้านอ่ะ
ชุบพี่เลือคอยชุบพี่เลือคอยชุบพี่เลือคอย
ตายตายออกมาก่อนนะ JK ออกมาก่อนต้องทำงานไม่ได้นะครับ
ครับครับผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยครับ
ผมไม่ได้ยุ่งเลยผมไม่ได้ยุ่งเลยผมไม่ได้ยุ่งเลย
ช่วยตำรวจเหรอ
คุณมาโผล่ในบ้านได้ยังไง
ไหนไหน
ตลอตายตลอตาย
บ๊อบมีข้าวมาในตัว
ครบอยู่
บ๊อบมีข้าวมาในตัว
มันเหมือนไม่หมดเลยมันเหมือน
ไม่ใจคอไม่ดีแล้วถอนออกมาถอนตำรวจหมดตำรวจหมดตำรวจหมดถอนกลับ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 ไอ้เหี้ย
เอาอีโมไม่ตาย
เลขบอกเลขด้วย
เขาขึ้นรถแล้ว
ไอ้ม่วงกลับมาไอ้ม่วงขึ้นดิเฮียมึงทำเฮียอะไรจะโดนอุ้มมึงดูตำรวจที่มันเหลือไหมไอ้สัตว์ ขึ้นไม่ได้อีกไอ้เหี้ย ฮัลโหลเอาไอ้ม่วงไปด้วย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไป ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ตำรวจหมดแล้วใครจะอยู่กับมึง เออฟรีดิเหี้ย ไอ้เหี้ยใครจะไปไหวไหมไอ้สัตว์ตำรวจจะไปหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย กู ไปเล่นจู้ ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์ ฮัลโหลไอ้เหี้ยตำรวจไม่มีนะระวังนะ ฮัลโหล
ตมรตมรตม
ตำรวจไม่มีนี่กรี๊ดเลยนะไอ้สัตว์
มันจะใช้สูตรเนี่ยตลอดเว้ยบ๊อบ
ถอนน่ะ
รู้
มึงเห็นป่าวว่ากี่ครั้งที่โดนอุ้มอ่ะก็จะเป็นแบบ
กี่ครั้งนะที่ตีกับมันมา
กี่ครั้งที่ตีกับมัน
ก็กูบอกแล้วก็กูบอกแล้วลายขับมันโหด ห้องน้ำห้องน้ำห้องนอนห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องนอน
มันโหด
อย่าโคตรฟโลเลยใช่
กูเข็ดละกูก็เลยไม่ไปละไอ้ที่
ห้องน้ำห้องนอนห้องน้ำห้องนอนห้องน้ำห้องนอน ทีวีห้องน้ำห้องนอนทีวีห้องน้ำห้องนอนทีวี
เหิน ลายลากตามนครบาล
เหินตามลุงส่ง
EP 1
เหินตามลุงส่ง
เอ้ยกูรู้แล้วถ้ารู้แล้วกูรู้แล้วเอาอะไรดี เอาตัวหลุดที่มันติดคุกอะ ไปเก็บตัวหลุดอะ
เผลอมันไประเบิดทิ้งไว้นานละ
ไม่เอาตัวหลุดพวกไอ้ พวกต้มมาม่า
ไม่ต้องมีพวกขิวเนาะ เดี๋ยวใจมันตรงกับเราอีกสั่งเนื้อเข้าบ้านสั่งเครื่องเทศ
มีคนโดนเพิ่มด้วยนะหนึ่งเคส